สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ ก็ย่าอบไม่มีอะไรหรอก ก็แค่มาทักทายเฉยๆนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรนะคะ แค่อยากได้คลิป <laughs> แค่อยากลงคลิปเฉยๆนะคะ เราก็หาคลิปเนาะ ทำงานพิเศษได้ก็อยากได้คลิป ไปลงมั่ง วันนี้ก็ลงไปสองคลิปแล้วเนาะ น้องหนูมิวกวนกับอ่า ตัววิวตอนเช้านะคะ ย่าอบก็อยู่บนตึกเนาะ ไม่มีอะไรให้ดูเนาะ ก็ดูวิวเนาะ ก็ดูหน้าโยบนี่แหละ ดูไปเหอะหน้าเหี่ยวย่นๆนี่แหละเนาะ หน้าคนแก่เนาะ แล้วก็จะให้ดูวิวนะคะ ดูหน้าโยบมั่ง ดูวิวมั่งนะคะ จะขอแค่แปดนาทีนะคะ ทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยเนาะ ใครบอกให้เป็นอ่ายูทูบเบอร์ก็ต้องอย่างนี้แหละเนาะ ถ้ามีคลิปลงนะ ไม่ไม่พอนอนนะ ตาเหมือนจะ บวมๆนะ ก็ย่าอบตาตูบด้วยนะ เป็นคนตาตูบ เขาว่าตาย่าอบตาดุนะคะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ตาดุ แต่จิตใจดีนะคะ เนี่ย ลงคลิปบ่อยๆนะ เขาก็เห็นรอยย่นของย่าอบเนาะ รอยย่นมันเยอะ เยอะแยะเลย ปกติจะไม่ทาอะไรนะคะ วันนี้นะตั้งใจนะ จะไปหาซื้อครีมมาทาหน้ามั่ง คงไม่หมดเยอะหรอกเนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าประหยัดนะคะ ขี้เกียจ เป็นคนขี้เกียจนะ แต่ตอนนี้เราเริ่ม เราเริ่มออกกล้องแล้วนะ เราก็ต้องทาบำรุงมั่งเนาะ ปกติไม่เคยเสียเงินซื้อครีมนะคะ ก็ต้องเสียตอนนี้เลยค่ะ เพราะยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะ เราต้องใช้นะคะ เอาดูวิวค่ะ ดูวิว นี่อีกมุมหนึ่งนะคะ ที่จริงย่าอบก็ไม่เห็นอะไรหรอกนะ เพราะมันมืด มันไอ้นั่นอะ แดดนะ แดดแล้วก็ลมแรงด้วย เราก็ไม่กล้าอยู่ใกล้ๆนะ กลัวหล่นลง ลง ลงตึกนะคะ เราก็ต้องเห็นไกลๆหน่อย กลัวโทรศัพท์หล่นนะคะ คนหล่นไม่ถึงหรอกค่ะ กลัวโทรศัพท์หล่นมากกว่า ในตึกดูตึกนะคะ วิวสวย อยู่คนละมุมนะคะ ตึกหลังเดียวนี่ แต่ยกหามุมนะ หามุมให้ดูเนาะ ดูแต่มุมมุมเดียว เดี๋ยวพี่ยูรู้อีกว่าถ่ายแต่ที่ที่เดียวเนาะ ยังไงก็ช่วยดูให้โยบด้วยเด้อ คนไม่มีเวลาเนาะ ก็หามุมอย่างนี้แหละ ขึ้นมาแล้วก็เราต้องหามุมเนาะ แล้วก็ถ่ายไปดูด้วย สถานีตำรวจนะอยู่ตรงนี้นะ ไปถ่ายเขาเขาถ่ายเรานะ เราก็ไม่กล้าถ่ายเยอะเนาะ เอานิดๆหน่อยๆพอแล้วนะ แค่พอสถานีตำรวจนะคะ เดี๋ยวก็ส่งเรา เนาะ เราก็ส่งเรา เราก็กลับมามองหน้าตัวเองก่อน ยูทูบเบอร์สายแกะสายกลัวนะคะ เกี่ยวกับอะไรก็กลัวนี่ค่ะ เพราะว่ากลัวผิดกฎหมายนะคะ เราดูหน้าตัวเองดีกว่า เดี๋ยวจะทำงานแล้วนะคะ โอ้โหออกไป ลมแรงมากเลย เนี่ยผมฟูก็ผมฟูเหมือนเดิมนะ ลมแรง
死烏龜食唔食啊？砌喺呢個個呢度真係啊！你隻蝦你都唔食添。
佢而家唔食啦，ลงเข้ามาเราก็เดินนี้ พูดไม่ค่อยเพราะนะ แต่จิตใจดีมากค่ะ แล้วเราก็จะอ่า
我都唔敢俾多佢啊！我俾半半隻佢先咋。
แล้วลุงก็มานะคะ เราก็รีบทำงานเลยค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ย่าอบด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ เราเป็นลูกจ้างเขาเนาะ ทำด้วย ถ่ายคลิปไปด้วยเลย จะไม่ให้ดูตอนย่าอบทำงานนะคะ แล้วมองเห็นหน้าย่าอบก็พอนะคะ ถอดถุงเท้าก่อนต้องเปียกนะ คือเราจะล้างห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ โรคลืมซื้อถุงมือมาต้องใช้อันนี้ก่อนนะคะ ต้องใช้อันนี้ถุงมืออันนี้ก่อน เพื่อบรรเทาก่อนนะคะ เราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ แต่จะไม่ให้ดูนะคะ คือ ไม่ดีเนาะ <laughs> ไม่ดีเนาะ เราก็ทำงานแค่ขออ่า เจ็ดนาทีนะคะ ว่าเราใช้อย่างอื่นมาเยอะแล้วเนาะ เราให้ดูเราเวลาเราทำงานมั่ง เนาะ ใช่ไหมย่าอบ ใช่ค่ะ ดูกระจกพูดเองตอบเองนะคะ เสิร์ฟเองตอบเองก็ย่าอบนี่แหละ ดูกระจกแล้วก็ตอบตัวเอง แล้วก็ยิ้มนะคะ ไม่ใช่เป็นคนอะไรหรอกค่ะ ไม่ใช่คนประสาทนะ ไม่ใช่คนไม่เต็มนะ แต่เป็นคนบ้าเลยนะ ยกอ้วนค่ะ อืม ดูตัวเองตอบตัวเองนะคะ ดูตัวเองในกระจกนะคะ แล้วก็ตอบตัวเองค่ะ พูดกับตัวเองนะคะ ค่อยเป็นนาทีนะคะ แล้วนี่ทำไมไม่ออกเนี่ยโอ้ออกแล้ว โดนให้อยู่ด้วยนะ โอ้ยยังไม่ถึงแปดนาทีเลยทำไมนานจัง ตอนนี้ก็เล่นไปก่อนพอหกโมงนะ วินาทีตื่นเต้นนะรีบทำกับข้าวนะ โอ้โห ไม่รู้จะบอกยังไงนะ จะครบแปดนาทีแล้วนะเราก็คุยให้ครบแปดนาทีกันเนาะใช่ไหมเออใช่ ถามตัวเองตอบตัวเองนะคะอยู่ในกระจกนะคะ ตอนนี้ดูตัวเองในกระจกนะคะ แต่อยู่ในห้องน้ำค่ะมีกระจกนะคะเลยถามตัวเองตอบตัวเอง ตบเองเสิร์ฟเอง เราก็ต้องพูดเพื่อให้ได้แปดนาทีนะคะแปดนาทีแล้วเราก็ปิดเราก็ทำงานนะคะตอนนี้มือ ยังไม่เลอะนะคะ เอาเราจะแปดนาทีแล้วค่ะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงที่นี้นะคะเป็นกำลังใจให้หยบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วถอดถุงมือก่อนนะ ยกจะทำงานนะคะจริงๆจังๆแล้วเป็นนาทีแล้วเนาะ ดูสิหมาเข้ามาไม่ใช่ว่าโยกพูดกับใครเนาะ แล้วก็ดูกระจกด้วย ยิ้มในตัวเองในกระจกนะคะยิ้มแล้วก็สู้สู้สู้บอกตัวเองด้วย สู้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 ดูกระจกด้วยค่ะ คนแก่หัวใจวัยรุ่นนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะทำงานก่อนนะคะ